สวัสดีครับลุงมลครับเอ่อผมอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างเหรียญปลาตะเพียนพอดีทราบว่าลุงมลเนี่ยเป็นผู้จัดสร้างครับเรื่องราวเป็นไงฮะตอนที่จะสร้างเหรียญ
ครับสวัสดี คือเหรียญ หลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่ออุทัย หมด แล้วก็ทางวัดก็ไม่มีจะ แจกลูกศิษย์ เลยก็เห็นว่าทางวัดไม่มีแล้ว ตังก็ไม่มีทางวัดเลยก็ นี่เริ่มสร้าง เหรียญปลาตะเพียนขึ้นมา
อืม ตอนที่เราสร้างเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็คือมากราบเรียนหลวงปู่ไทยแล้ว
ครับ
อืมแล้วสร้างจัดสร้างมาทั้งหมดกี่เหรียญครับ
พันเหรียญ
หนึ่งพันเหรียญใช่ไหม หนึ่งพันเหรียญนี่คือให้หลวงหลวงปู่ไทยแจกหมดเลย
แจกแจกไปทั่วหมด <laughs> ไปกับซองผ้าป่าก็เยอะ
อืมคือหมายความว่าใครมาทำบุญใครมากราบหลวงปู่ก็แจกหมด
ครับ แจก
สร้างปีไหนครับเหรียญปลาตะเพียน
จำนวนสร้างก็ผมเองก็จำไม่ค่อยได้นะขี้ลืมด้วย
อืม
อ่า ผมก็ไม่ได้ดูแล้วผมเองผมก็ไม่มีผมก็ไม่ได้เอาไว้
เราสร้างเราก็ไม่ได้เอาไว้ด้วย
ไม่ได้เอาไว้แต่ได้ความภูมิใจ
อ๋อ อ๋อสร้างวันเดือนปีจำได้ไหมฮะปีไหนเดือนไหน
ผมไม่ได้จำเลย
ไม่ได้จำเลยใช่ไหมฮะ อ๋อเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอีกทีเนาะ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือที่วัดก็ไม่มีแล้ว
ที่วัดก็หมด
อืมที่วัดไม่มีเลย
แต่อาจจะมีบ้างเหรียญสองเหรียญเข้าพิพิธภัณฑ์
อ๋อเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์
ทุกรุ่นต้องเข้าพิพิธภัณฑ์เก็บ
อืม ปีนี้เอ่อลุงมลอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกเจ็ด
หกสิบเจ็ดอ๋อ
ครับ
หลวงปู่ไทยเนี่ยมาอยู่ที่วัดนี้ประมาณปีอะไรทราบไหม
อันนี้ผมก็ลืมช่วงแรกๆผมไม่ไม่ค่อยได้เข้ามา
อ๋อไม่ได้เข้ามา
อ่า
อืมก็อยู่หลายปีแล้วเนาะ
หลายปีครับ
อืมทุกวันนี้มีคนเข้ามากราบหลวงปู่ไทยเยอะไหมฮะ
เยอะเยอะมาก เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่มีเวลาพักเลยน่าเป็นห่วงกลัวเดินไม่ไหว
มากันทั้งวัน
นั่งท่าเดียวทั้งวัน
อืม อ๋อคือหมายความว่าท่านก็นั่งอยู่ในวิหารนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็มาตลอด
ในวิหารนี้ ให้พักก็ไม่พัก
อ๋อเห็นว่าจะให้หยุดทุกวันพุธ ต่อไป
ก็จริงๆแล้วก็อยากจะให้หยุดทุกวันพุธจะได้มีเวลาพักผ่อนหรือหลวงพ่อจะต้องการอะไรจะได้ไป
ครับ
หรือธุระอะไรไปหาหมอหรืออะไรนี้แล้วก็ ท่านเห็นมีแขกก็ท่านก็ต้องลงมา
อืม ตอนเนี้ยผมอยากทราบว่าอ่าหลังจากที่ตอนเนี้ยเนาะมีคนเนี่ยจากทั่วประเทศจากต่างประเทศเนี่ยรู้จักหลวงปู่ไทยของวัดดินแดงเราเยอะมาก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เหรียญปลาตะเพียนเนี่ยที่ลุงมลเป็นคนจัดสร้างเนี่ย
ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อแล้วคนก็หาเก็บกันเยอะมากรู้สึกมีความภาคภูมิใจยังไงบ้าง
ครับ ครับ ภูมิใจมากๆเลย
อืม
เพราะว่าผมไม่มีไม่เป็นไรได้ความภูมิใจก็พอใจแล้ว
อืม อยากจะฝากอะไรไปถึงทุกท่านที่จะมากราบหลวงปู่อุทัยมั้งไหมครับว่าต้องทำตัวยังไงหรือต้องอะไรยังไง
ครับก็สบายสบายเชิญเลยครับทุกท่าน
อืม
คือไม่มีกติกาอะไรไม่หวงไม่ห้ามอะไรทั้งนั้นน่ะ ก็
อืม
ว่างตอนไหนเข้ามาเลย
สามารถจะมากราบได้ตลอดนะครับ
กราบได้ตลอด
ยกเว้นวันพุธเนาะเดี๋ยวจะให้หยุดรับ
ครับ ให้ให้พักสักหน่อย
อืมก็เวลาก็มีช่วงเวลาเช้านี่เก้าโมงถึงสิบเอ็ดนาฬิกาเห็นติดป้ายไว้
<laughs> เป็นห่วง ครับครับ ครับ
แล้วก็ช่วงบ่ายสิบสี่สามศูนย์ถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ครับ ครับ
นอกเหนือเวลานั้นก็ไม่ต้องมาเนาะ
ครับ
ให้หลวงปู่พักผ่อนครับขอบคุณมากครับลุงมนครับสวัสดีครับลุงมนครับ
ครับครับครับ